สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เช่นเคยเด้อครับพี่น้องเอาคลิปนี้พี่น้อง FC หลายท่านก็ ขอมาครับผมแล้วก็มีคอมเมนต์อยู่ครับผมว่าให้ตามเลขป้าเล็กครับผมบ่ได้ตามเลขป้าเล็กมา สองสามงวดแล้วครับพี่น้องเนาะครับผมหลังจากที่เลขวิ่งเพิ่นหลุดไปครับผม เดี๋ยวในคลิปนี้ครับผมงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์67ครับผม ตามต่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสู่พี่น้อง FC ครับผมเลขวิ่งป้าเล็ก พร้อมกับไปถามข่าวข้าวป้าเล็กพร้อมครับพี่น้องเนาะเพื่อเพิ่น ฝันดีครับผม เป็นยังไงก็ลองไปพิจารณารับชมรับฟังนำกันเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับป้าเล็ก ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณป้าเล็กเด้อครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยนี่เด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขวิ่งป้าเล็กงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 กันเลยครับ ป้าเล็กครับ
ฮัลโหล
ครับ เป็นอย่างไรน้อครับผมเก่ามาเชียร์สวัสดีเด้อครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับบ่ได้ตามหลายงวดแล้วครับ <laughs> ครับปู่ก็ยังส่งให้คือเก่าบ่ครับผม
จ้า ส่งคือเก่าตัว
งวดว่าหันได้บ่ครับผม
ได้อยู่
โอ้ได้บนหรือได้ล่างครับ
ได้บน
ได้63เลยบ่ครับ
แม่น
อ๋อได้มาจากไหนเนาะบัดนี้
อันเลขปูเพิ่นมา5เนาะเฮาเลยจับใจ53เพิ่นบ่ให้ไปซื้อ63
อ๋อ <laughs> 53ซื้อบ่ได้
เออ
อ๋อได้63
จ้ะ
ครับ แล้วเรื่องฝันเรื่องหยังเนี่ยครับผมเป็นรูปฝันแม่นบ่ช่วงนี้
ฝันก็เข้าอยู่นี่ล่ะ
อ๋อครับผม วันนี้ก็เลยเอามาตามให้พี่น้อง FC ก่อนครับผม บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่ง ปูแล้วก็เลข นี่แหละครับผมเลขพี่ป้าเล็กมักนี่แหละครับ เบิ่งเป็นแนวทางเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ อันนี้อยู่ไสครับผมนี่
อยู่บ้านนี่ล่ะ
อ๋อ บ่ได้ไปขายลอตเตอรี่แล้ว
จ้า
ครับ พ่อใหญ่สำเนียงเพิ่นก็บ่ค่อยสำบายเด้เห็นน้ำเชี่ย
เออ
โทรไปหาเพิ่นอยู่
เอ
ครับ เพิ่นนั่น จักรยานพาล้มมันจังไดบ่
เออ บ้านเราอยู่ช่วงไหน
บ้านเพิ่นอยู่ โอ้ คือสิ อธิบายยากอยู่เพราะว่าก็ไปแล้วก็มันก็ <laughs> จำบ่ค่อยได้ครับผม
เดี๋ยวจะไปหาข้าวแล้วอยู่
อืมครับผม ครับ เอามา ตามเลขวิ่งให้พี่น้อง FC เบิ่งดูครับผมบัดงวดนี้ ครับ ผู้ให้มาตัวใดเนาะป้าเล็ก
3 กับ 4
3กับ4ครับ ซื้อไว้
ก็มาฝันว่าได้ อันเอาเด็กน้อย สี่คนมันติดกันพอดีละฝันน่ะ
เด็กน้อยฝาแฝด บ่ครับ
แม่นสี่พุ่น
แฝด แฝดแฝดข้างละสองบ่
มันติดกันเลยสี่คนน่ะ
ป้าตัว แฝดสี่ติดกันเลย ตีไปยังไงเนาะบัดนี้
ยืนเฮียงกันอยู่ดิเด็กน้อยสี่คนยืนเฮียงกันข่าวอุลูอลอดอยู่น่ะ
ครับ
ในฝันนะ
หึงตัวหึงติดกันหมด
เออติดกันหมดเลยสี่คนน่ะ
โอ้ตอนนี้14ก็ดังมันเนาะไปบอกอันพี่
กันนั้นว่าเราฝันตั้งแต
อันปลาเล็ก
่ก่อน ปูอันนี้พุ่นนี้ฝันตองวัดพุ่น
ครับผม ฝันต่องวดเห็นเด็กหน่อยฝาแฝดแฝดซี่ไปแล้วครับผม แสดงว่าซี่นี่คือว่าเด่นแล้วนะครับผม
จากเด้อมักอย่างนั้นนะ
ครับ
หนึ่งต้องมีอยู่เนาะเด็กน้อยเป็นหนึ่งเด้เนาะ
แม่นครับผม เด็กน้อยเป็นหนึ่ง ที่ป้าเล็กมากเลยครับผม ตอนนี้
มักก็มัก24นี่แล้ว24
24เดี๋ยวเราป้าเล็ก
24 14เนาะคือบ่
มีโทรศัพท์มาครับผม
มันเด็กน้อยมันก็สิเป็นหนึ่งมันสี่มันก็สี่อยู่แล้วดิเนาะ
ครับผม
มันก็มัก14นี่แล้ว14 24
14 24
จ้ะ
เอาสามให้จักตัวนะครับผมอันนี้ เพื่อ
3 4 3มักอย่างวะนี่93บ่
แต่ว่าตอนนี้83ดัง <laughs> 83กับ35ครับผม
เออแม่นอยู่35ก็มันสิบ่ได้อีกขนาดนั้น
แม่นบ่ครับผมซื้อบ่ได้เลย
ซื้อบ่ได้จังหวัดแล้วนี่ซื้อบ่ได้น้องวัดนี้ก็สิให้อยู่บ่
ครับ นี่แหละครับผมลองเบิ่ง
จ้ะ
ที่เพิ่นฝันว่าเห็นเด็กน้อยฝาแฝดสี่คนครับผม จะเป็นตัวใด
ลองเบิ่งคือปั่นแม่นคือแต่ก่อนบ่หั่นนะ
ครับ โอ้ ตะกี้ฝันแม่นอีหลีครับ
แม่น
เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลขวิ่ง 3 กับ 4 เด้อครับพี่น้อง กับป้าเล็กฝันเห็นเด็กน้อยสี่คนฝาแฝดครับผม ตีได้ก็จะเป็น 2414 ครับพี่น้องเนาะ ครับผม
แต่นั้นแล้ว
ครับ <laughs> ซื้อไว้แล้วเนาะครับผมนี่ ครับ เอา 9มาเชียร์ก็ขอบคุณป้าเล็กเด้อครับผม
จ้า
สิรบกวนป้าเล็กส่ำนี้แหละครับผม
จ้า จ้า
สวัสดีครับ
จ้า สุขๆ หมานๆ
เช่นกันเด้อครับป้าเล็ก
จ้า
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เลขวิ่งป้าเล็กครับ มาแล้วเด้อครับพี่น้อง 3 กับ 4 ครับผม 3 กับ 4 ครับ ได้ 3 กับ 4 ครับผม เลขปู่ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ฝันดีพร้อมเด้อครับผม ฝันดีพร้อม ฝันว่าเห็นเด็กน้อยฝาแฝดสี่คนมายืนเฮียงกันอยู่ครับผม พี่น้องซี่จะตีจังใดครับผม ครับ เพิ่นก็เลยตีเป็น 24 กับ 14 นี่แหละครับพี่น้องเนาะ 24 14 ครับ หรือว่าเลขสิมาเบิ้ลครับพี่น้องเนาะ ก็บ่แน่ครับผม เพราะว่าเห็นเป็นเด็กน้อยฝาแฝดครับผม ติดกัน หรือว่าจะเป็นเบิ้ลครับผม อันนี้ก็ระมัดระวังไว้ครับพี่น้องเนาะ กันเบิ้ลไว้ก็ดีครับผม เผื่อเลขมาเบิ้ลครับผม บ่ว่าจะเป็น 22 หรือ 44 ครับผม ครับ เลขของป้าเล็กไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้องครับผม เลขวิ่งก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับ พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ บ่หลายหางครับ นำเสนอแนวทางตัวเลขสู่พี่น้อง FC ครับผม เลขป้าเล็กสำหรับพ่อหลองครับผม ครับ 9มาเชียร์โทรไปหาพ่อก็เพิ่นบ่ได้รับสายเด้อครับผม ครับ เพิ่นอาจสิยากอยู่ครับ จังใดเดี๋ยวตามให้พี่น้อง FC ครับผม พ่อหลองครับ เอา ท้ายคลิปนี้ 9มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะ 16 กุมภาพันธ์ 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ